ตะกรุดโทนทองแดงยุคต้น ถักเชือกป่านเส้นเล็กฝันรวมกัน ลายมาตรฐานนิยม หลวงพ่อทบ วัดพระพุทธบาทชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ตะกรุดหลวงพ่อทบเป็นตะกรุดที่มีพุทธคุณสูงมากอีกท่านหนึ่งในไทย หลวงพ่อทบได้ศึกษาวิชาการสร้างตะกรุดมาจากหลวงพ่อซิ่ว คุณวโร โดยหลวงพ่อทบได้รับคำแนะนำจากหลวงพ่อเง่า วัดบ้านติ้ว เมื่อครั้งหลวงพ่อทบท่านไปศึกษาวิปัสสนาธุระกับหลวงพ่อเง่า หลวงพ่อซิ่ว ท่านได้เห็นถึงธรรมที่ปรากฏในตัวหลวงพ่อทบ จึงถ่ายทอดสายวิชาตะกรุดโทน ตะกรุดพระเจ้าห้าพระองค์ ตะกรุดมหาปราบ ตะกรุดจตุโร ตะกรุดมงคลเก้า เดาะมหาพรหม ด้วยเหตุนี้เองตะกรุดของหลวงพ่อทบจึงมีอานุภาพเด่นในด้านมหาอุด แคล้วคลาดและเมตตา สายวิชาของหลวงพ่อทบ วิชาหลักในพุทธศาสตร์วิทยาคม คือพระคัมภีร์ปฐมัง พระเจ้าห้าพระองค์ ตามตำราโบราณท่านว่าผู้ที่จะสำเร็จสายวิชานี้จะต้องศึกษาให้สำเร็จทั้ง8วรรค1เกล็ด ต้องศึกษาลงลึกไปถึงหลักวิชาและแก่นของวิชาแต่ละบท เมื่อสำเร็จวรรคหนึ่งแล้วจึงศึกษาวรรคสองต่อไปจนจบ จากนั้นจึงจะเรียนรู้สายวิชาอื่นๆต่อไป ไม่ใช่แค่ท่องจำ วิชานี้ต้องสำเร็จกสิณได้สมาบัติแล้วจึงเดินวิชาตามลำดับจนสำเร็จ หากทำได้จนถึงที่สุดจะถูกเรียกว่าผู้สำเร็จวิชา8ประการ 8 ประการ ซึ่งมีน้อยองค์นักที่จะสำเร็จได้ อาจารย์อีกท่านหนึ่งของหลวงพ่อทบคือหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า การเรียนวิชาจากหลวงปู่สุขนั้นก่อนที่ท่านจะมอบวิชาอาคมอะไรก็ตามให้กับศิษย์นั้น ท่านจะทดสอบพลังจิตของศิษย์แต่ละองค์เสียก่อนว่ามีความกล้าแข็งสักเพียงใด จากนั้นจะถามถึงวันเดือนปีเกิดของแต่ละองค์เสียก่อน ซึ่งการที่ท่านต้องทดสอบและไต่ถามก็เพื่อท่านจะได้ทราบถึงความสามารถวาสนาบารมีของแต่ละองค์ว่ามีมากน้อยเพียงใด ควรจะมอบวิชาอะไรให้ถึงจะเหมาะสมที่สุด ซึ่งหลวงปู่สุขท่านก็ได้มีเมตตามอบวิชาอาคมต่างๆให้กับหลวงพ่อทบหลายอย่าง ซึ่งท่านก็ได้ใช้วิชาเหล่านั้นสงเคราะห์ญาติโยมมาตลอดชีวิตของท่าน คุณวิเศษอีกอย่างหนึ่งของหลวงพ่อทบก็คือ ท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ คือกล่าวอะไรก็เป็นเช่นนั้น คนที่ทราบเรื่องดีต่างก็มีความยำเกรงมาก เกี่ยวกับเรื่องวาจาสิทธิ์ของหลวงพ่อทบนั้นมิใช่เหตุการณ์บังเอิญ อาจจะเป็นไปได้สองประการคือ 1. ท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า 2. ท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์จะสังเกตเห็นได้ว่าท่านไม่เคยดุด่าว่ากล่าวใครเลย แม้แต่พระเณรในวัดท่านก็จะไม่ดุด่า ตรงกันข้ามท่านมักจะกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นมงคล ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้บางคนเห็นว่าท่านเป็นคนพูดน้อยจนเกินไป ยิ่งถ้าเป็นพวกเด็กๆด้วยแล้ว หลวงพ่อจะเลือกกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นสิริมงคลแก่พวกเขามากยิ่งขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้รับแต่สิ่งที่ดีนั่นเอง ปฏิปทาของหลวงพ่อทบ ท่านเป็นพระที่มีเมตตาเยือกเย็นสุขุม ปราณีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พูดน้อย ท่านเป็นพระภิกษุที่ไม่เลือกชั้นวรรณะ ตลอดชีวิตของท่านให้การต้อนรับแก่บุคคลทั้งหลายเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตเพียงใด มั่งมีหรือยากจน ผู้ใดเดินทางไปกราบท่านก็จะได้รับการต้อนรับอย่างเท่าเทียมกันหมด ไม่มียินดียินร้ายหรือทะเยอทะยานในลาภยศสรรเสริญ เมื่อผู้ใดมีความทุกข์ไปหาท่าน ก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี เป็นผู้มักน้อยสันโดษ ไม่นิยมการสะสมเงินทองหรือทรัพย์สมบัติใดๆ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อท่านมรณภาพแล้วจึงไม่มีทรัพย์สินใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางโลกอันเป็นส่วนตัวของท่านเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ ตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนท่านเคยพูดว่าที่ต้องกลับมาอยู่วัดช้างเผือกอีก ก็เพราะว่าพระอาจารย์ศรีพระอาจารย์ของท่านได้สั่งเอาไว้ว่าวาระสุดท้ายให้มาอยู่ประจำวัดนี้อย่าให้ร้าง ทั้งท่านยังได้กล่าวอีก พุทธศักราช 2518 ว่าตัวของท่านขณะนี้ตายแล้ว เพียงแต่ไม่เน่าเท่านั้นเอง หลวงพ่อทบท่านเกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2424 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสง แล้วมรณภาพในวันที่ 14 มีนาคม 2519 เวลาบ่าย 4 โมงเย็น ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะ รวมอายุได้ 95 ปี